ท่านผู้ฟังครับ ท่านผู้ฟังเคยได้ยินทฤษฎีทฤษฎีหนึ่งไหมครับ ทฤษฎีนี้เนี่ยมันคือทฤษฎีสำหรับหาผลประโยชน์สูงสุดให้กับตัวเราเองนะครับ ทฤษฎีนี้เนี่ยมันสามารถใช้ได้กระทั่งเรื่องของการค้านะครับ หรือใช้ได้กับลูกของเรา ใช้ได้กับลูกน้องของเรานะครับ หรือผู้ร่วมงานของเราเองก็ตามนะครับ และทฤษฎีนี้นะครับ มันทำงานยังไง วันนี้เดี๋ยวผมมาลองเล่าให้ฟังกันดูนะครับ ส่วนชื่อภาษาไทยของทฤษฎีนี้เนี่ยผมพยายาม Google ดูแล้ว ผมหาไม่เจอจริงๆ ขออภัยด้วยนะครับ งั้นผมขออนุญาตตั้งชื่อมันเองไปเลยพร้อมกับกลายเป็นชื่อตอนไปเลยนะครับ ว่าทฤษฎีบีบใจโจร The Prisoner's Dilemma ครับ เรื่องชิดชิทกับผม Ohmygod ผู้ดำเนินรายการครับ The Prisoner's Dilemma นะครับ เป็นทฤษฎีที่ถูกคิดค้นโดยคุณจอห์นเนชนะครับ ชื่ออาจจะคุ้นๆสำหรับท่านผู้ฟังบางท่านนะครับ เขาคือศาสตราจารย์ที่ถูกนำมาสร้างเป็นหนังเรื่อง The Beautiful Mind นะครับ คนที่เห็นภาพหลอนเป็นตัวคนอื่นเยอะแยะสาม สามคนมั้งอ่ะครับ ทีนี้เนี่ยไอ้ทฤษฎีนี้เนี่ยถ้าเราลองไป search ใน Google ดู Wikipedia อะไรเงี้ยมันจะใช้ชื่อภาษาไทยประมาณเกี่ยวกับเรื่องของความลำบากใจของนักโทษนะครับทำไมเขาถึงใช้คำว่านักโทษครับ คือมันเป็น metaphor ครับ เป็นคำเปรียบเปยเอามายกตัวอย่างให้ฟังง่ายๆ เพื่อที่จะทำความเข้าใจง่ายๆครับ โดยเขายกตัวอย่างขึ้นมาว่ามันคือเรื่องของการสืบสวนนักโทษนะครับ โดยให้นักโทษเนี่ยสารภาพเพื่อจะให้เป็นประโยชน์ต่อชั้นศาลเนาะ เป็นคำให้การมีประโยชน์อะไรเงี้ยครับ โดยนักโทษเนี่ยมีสองคนนะครับ คือนักโทษ A กับนักโทษ B นะครับ โทษจำคุกหลังจากนี้ที่ผมจะพูดถึงเนี่ยจะเป็นโทษจำคุกจำลองขึ้นมานะ ไม่ได้บอกว่ามันจริงไม่จริงนะครับ โอเค หลักการของมันมีอย่างนี้ครับ หลักการคือนักโทษ A กับ B เนี่ยจะถูกแยกสอบสวนกันนะครับ โดยตำรวจคนเดียวกันหรือชุดเดียวกันนะครับ ผลของนักโทษเขาจะแบ่งเป็นแค่สองอย่างเท่านั้นนะครับ คือหนึ่งให้ความร่วมมือสารภาพนะครับ กับสองคือไม่ให้ความร่วมมือนะครับ คือปากแข็งไม่สารภาพนั่นเองนะครับ ดังนั้นเมื่อเราลองคิด possibility นะความเป็นไปได้ที่มันจะเกิดขึ้น มันจะเกิดขึ้นได้ทั้งหมดเนี่ย มีทั้งหมดอยู่สี่คำตอบนะครับ คำตอบที่หนึ่งคือ A กับ B เนี่ย ปากแข็งทั้งคู่เลย ไม่สารภาพนะครับ คำตอบที่สองคือ A สารภาพ B ปากแข็ง คำตอบที่สามคือ A ปากแข็ง B สารภาพ และคำตอบสุดท้ายคือสารภาพทั้งคู่นะครับ แล้วผลของมันล่ะ เอาผลข้อแรกก่อน ข้อแรกคือปากแข็งทั้งคู่ ทั้งคู่นะครับ จะติดคุกคนละหนึ่งเดือนนะครับ แบบที่สองคืออ่า A สารภาพ B ปากแข็งใช่ไหมฮะ A จะถูกปล่อยตัว B จะติดคุก นะ ข้อสามก็กลับกันครับ A ติดคุก B ปล่อยตัวนะครับ แล้วก็ข้อสี่นะครับอันนี้คือสารภาพทั้งคู่ทั้งคู่จะติดสามเดือนนะฮะ ถ้าลองดูลำดับการติดคุกนะฮะ ความเป็นไปได้ที่ทุกคนอยากให้มันเกิดขึ้นเลยเนี่ยมันคือแบบที่หนึ่งถูกไหมฮะเราอยากปากแข็งทั้งคู่นะครับแล้วเราก็จะติดคุกกันคนละหนึ่งเดือน นะครับถ้าเราเป็นนักโทษนะนะ แต่ในโลกแห่งความเป็นจริงมันไม่ใช่ครับ จอห์น เนชพูดถึงเรื่องนี้ว่า มนุษย์เราทุกคนเนี่ยมองเห็นประโยชน์ของตัวเองเนี่ยเป็นที่ตั้งเสียส่วนใหญ่ นะครับ ถ้ายิ่งเราเป็น ผู้ต้องหาอยู่แล้วเนี่ยมันคือการนำความเดือดร้อนเนาะเข้ามาหาตัวเราเองเนี่ยครับสมมุติว่าวันเนี้ยเราคือหนึ่งในผู้ต้องหาที่ถูกสมมุติขึ้นนะไม่ว่าจะ A หรือ B ก็ตามนะครับ วันนั้นเนี่ย เราจะแน่ใจได้ยังไงครับว่าผู้ต้องหาอีกคนหนึ่งเนี่ย จะปากแข็งเหมือนเรา ถูกไหมครับ ดังนั้นสิ่งที่เรามองถัดไปคือถ้าวันนี้เราสารภาพ แย่ที่สุดมันที่มันเกิดขึ้นคืออะไรครับ มันคือสามเดือน ดีที่สุดที่เกิดขึ้นคือไม่ติดคุกนะครับ ซึ่งการที่เราปากแข็งเนี่ยครับ ผลของมันคือ หนึ่งเดือนนะครับกับอีกหนึ่งปี เห็นไหมครับสมการสองข้อนี้มันต่างกันมากเลยนะ ถ้าเราปากแข็ง กับเราสารภาพดังนั้น โทษของการ สารภาพเนี่ยมันดูน้อยกว่านะสัดส่วนมันดูน้อยกว่านะครับศูนย์กับสามเดือนกับหนึ่งเดือนกับหนึ่งปีเห็นไหมครับมันต่างกันมากเลยนะครับที่เราต้องชั่งน้ำหนักกันดังนั้นคนส่วนใหญ่เนี่ยครับ มันจะเลือกเป็นในทางสารภาพเสียมากกว่านะครับทำให้อะไรครับทำให้ทฤษฎีนี้ครับเวลาถูกใช้อะครับมันจะไปตกข้อสุดท้ายเสมอเลยครับคือสารภาพทั้งคู่ฮะ มันก็จะเป็นประโยชน์กับทุกฝ่ายครับตัวเขาเองด้วยก็ตามนะครับทีนี้ เอ๊ะแล้วมันเกี่ยวกับชีวิตพวกเรายังไงฮะมันจะใช้กับการค้ากับลูกกับอะไรเรายังไงฮะ ผมยกตัวอย่างให้นะครับ คือจริงๆเหตุการณ์เนี้ยมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงนะในบริษัทแห่งหนึ่งนะครับมันเป็นเรื่องของ การ pitching นะครับมันคือประกวดราคากันนะครับจริงๆผมว่าหลายๆบริษัทใช้วิธีนี้แหละเพียงแต่เขาไม่รู้ว่าจริงๆทฤษฎีนี้มันถูกเรียกว่า prisoner dilemma นะครับ prisoner dilemma เนี่ย กับการ จัดซื้อจัดจ้าง สมมุติว่าคุณเป็นฝ่ายจัดซื้อคุณเป็นตัวบริษัทนะครับคุณต้องการประกวดราคาสินค้าประเภทหนึ่งนะครับแบบเดียวกันเลยนะฮะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือทุกคนเนี่ยอยากได้งานหมดเลยทุกคนก็จะวิ่งเข้ามา สี่ห้า เจ้าเข้ามาก็จะยื่นเสนอราคาเนี่ย เป็นราคาที่ดีที่สุดสำหรับเขาที่เขาคิดว่าเขาจะให้เราได้ถูกไหมครับ แต่ละเจ้าก็จะให้ราคาไม่เท่ากันแต่ทีเนี้ย มันก็จะมีซัพพลายเออร์บางคนเนี่ยหัวหมอ เขาก็จะเดินไปเอ่อเขาเรียกว่าล็อกประมูลมั่งฮั้วประมูลมั่งนะครับก็คือการที่เขาก็จะเดินไปคุยกับทุกเจ้าครับที่ต้องการจะประกวดราคาแข่งกับเขานะครับเขาก็จะเดินไปบอกว่าเฮ้ยตอนนี้ฉันเนี่ยต้องการงานนี้มากนะครับเขา อยากได้งานนี้จริงๆช่วยถอยให้เขาหน่อยได้ไหม ซึ่งบริษัทอื่นเป็นคู่แข่งเขาไม่ถอยให้หรอกครับ มันก็ต้องมีผลประโยชน์ร่วมกันใช่ไหมก็จะไปอ่ะเดี๋ยวฉันแบ่งให้เธอจำนวนนี้นะเธอไม่ต้องทำอะไรฉันขอออเดอร์นี้นะครับแล้วสิ่งนี้ถ้ามันเกิดขึ้นโดยที่บริษัทนะครับที่เป็นเจ้าของงานประมูลเนี่ยรับทราบเนี่ย เขาไม่โอเคหรอกครับเพราะว่าอะไรเขาจะเสียผลประโยชน์ทันทีถูกไหมครับเขาจะได้เจ้าในที่ที่มันไม่ใช่ราคาที่ถูกต้องจริงๆมานะครับ ทีนี้ วิธีการนะครับมันก็คือเขาก็จะแยกกันนะครับ เขาก็จะแยกกันคุย คือ ผมอันนี้เป็นเรื่องเกิดขึ้นจริงนะครับ เขาก็จะบอกว่าเข้าไปคุยแต่ละเจ้าเลย ฝ่ายจัดซื้อที่นี่เขาก็ใช้ทฤษฎีนี้แหละว่า ไปคุยกับเจ้า เอ เขาก็บอกว่า เรารู้นะว่ามันมีการฮั้วประมูลเกิดขึ้น พวกคุณฮั้วกัน ผมรู้ว่ามันมีคนพยายามจะฮั้ว ถ้าวันนี้คุณอยากได้งานจริงๆเนี่ย คุณส่งราคานี้มาสิซึ่งมันเป็นราคาที่จัดซื้อเนี่ยแฮปปี้มากเลยแล้วมันถูกมากนะครับ เจ้านั้นเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าโห ราคานี้เลยเหรอ บอกใช่แต่ถ้าแต่ถ้า คุณ ไม่ส่งราคาที่ฉันต้องการมาเนี่ย เอ่อการประมูลนี้ก็จะล้มไป นะครับ ก็จะไม่จัดซื้อไม่เกิดการจัดซื้อจัดจ้างอีกหรือเราก็จะแบนคุณทันทีเพราะว่าเรารู้ว่าราคาเนี่ยมันถูกฮั้วมา คือต่อให้เขาจะผิดหรือไม่ผิดเขาจะทราบหรือไม่ทราบเขาไม่รู้นะฮะแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นมาก็คือการ สร้างเพดานขึ้นมาว่าเรารับ บริษัทรับราคาได้เท่านี้นะครับแล้วถ้าเกิดผู้เข้าร่วมประมูลคนนั้นนะครับอยากได้งานจริงๆอ่ะสิ่งที่เขาต้องทำคือต้องให้ราคานั้นหรือใกล้เคียงราคานั้นที่สุดมันคือราคาที่ ถูกที่สุดที่จะเป็นไปได้สำหรับผู้ประมูลคนนั้นๆแล้วมันก็ทำอย่างเงี้ยกับทุกเจ้าครับ เกิดอะไรขึ้นครับ มันเกิดขึ้นคือทุกเจ้าส่งราคาที่ต่ำที่สุดของตัวเองมาจริงๆแล้วบริษัทได้ประโยชน์กลับไปทันทีเลยครับ เห็นไหมครับอันเนี้ยคือ prisoner dilemma ครับเป็นเป็นวิธีวิธีหนึ่งนะครับในการที่จะใช้งานถ้ามองคือ ไอ้บริษัทมันก็คือเหมือนตำรวจอะเนาะไปบลัฟไปอะไรอย่างเงี้ยทำให้ ผู้ถูกประมูลเนี่ย รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยกำลังเสียผลประโยชน์ ฉันต้องทำยังไงก็ได้ให้ฉันสารภาพความจริงออกมา ว่าเนี่ยมันคือราคาที่ถูกต้องที่สุดนะต่อให้ผู้ประมูลคนนั้นฮั้วกันมาแล้วจริงๆก็ตามนะครับ แต่ถ้าเกิดบริษัทเดินเข้าไปตรงๆแบบนี้ครับ ผลประโยชน์ที่ดีที่สุดมันจะเกิดขึ้นกับคนคนนั้นที่คุยที่เราคุยกันถูกไหมครับ มันทำให้ เขารู้สึกว่าการฮั้วนั้นน่ะมัน ไม่มีประโยชน์อะไร มันประโยชน์มันเกิดขึ้นกับตัวเขามากกว่านะครับแล้วสุดท้ายทุกคนมันก็คือ prisoner ครับมันโกรธกันไม่ได้ มันคือผู้ร้ายทั้งคู่ทั้งทั้งหมดทั้งทีมนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังเป็นเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างอันนี้ผมชอบมากจริงๆผมรู้สึกว่ามันเป็นทฤษฎีที่ เอาจริงๆอย่างที่บอกครับว่าฝ่ายตรงข้ามเราอ่ะเขาก็พยายามหาผลประโยชน์จากเราเหมือนกันด้วยการทำแบบนี้ครับร่วมจับมือร่วมกันทำสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับ ทีนี้ แล้วถ้ามันเป็น ลูกเราล่ะ เราอาจจะต้องมีลูกสองคนขึ้นไปเนาะ สมมุติถ้ามันมีพี่น้องกันที่ทำผิดร่วมกันอย่างเงี้ยครับเราช่วยกันปกปิดครับเราก็แยกสารภาพนะ แยกกันสืบสอบสวนนะฮะจะเป็นพ่อเป็นแม่ก็ได้ครับซึ่งเราก็ใช้โทษมาคาดเอาไว้เลยครับว่าถ้าสารภาพเนี่ย แม่จะไม่ตี พ่อจะไม่ทำโทษอย่างเงี้ยครับนึกออกปะครับด้วยความเป็นเด็กเนี่ยง่ายเข้าไปใหญ่เลยนะฮะมันก็จะฟ้องพี่ตัวเองฟ้องน้องตัวเองไปเรียบร้อยนะครับเออเราก็จะได้เรื่องจริงของทั้งคู่นะครับ หรือลูกน้องเราครับที่ไปทำผิดมานะครับไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามแล้วพยายามปกปิดความผิดเนี่ย เอ่อเราเป็นหัวหน้างานเราเป็นผู้รับผิดชอบ ขั้นที่หนึ่งเลยเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยหลังจากที่เราไปรับผิดหรือรับชอบมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราต้องหาเหตุผลเราต้องหาสาเหตุที่แท้จริงว่างานเราพลาดได้ยังไงถ้ามันเกิดจากที่ลูกน้องเราเราก็ต้องสอบสวน เราก็สามารถใช้ทฤษฎีนี้เนี่ยมาคุยกับลูกน้องเราได้นะครับโดยการ สร้างความอึดอัดใจไปให้พวกเขานะครับโดยที่ ทำให้พวกเขารู้สึกว่าเขากำลังเสียประโยชน์อะไรบางอย่างไปนะครับทำให้เขาต้องสารภาพความจริงออกมานะฮะ แล้วทีนี้ ถ้าพวกเราล่ะ คือคนที่ถูกกำลังถูก ทฤษฎีนี้เล่นงานอยู่ จากนายเราเองก็ตามนะฮะพ่อแม่เราเองก็ตามนะครับหรือเราคือบริษัทคู่ค้าที่กำลังถูกบริษัท ที่เป็นลูกค้าเราเนี่ยกำลังโยนทฤษฎีนี้ใส่เราอยู่ เราจะแก้ลำกันยังไง นะครับ เอ่อ ผมพูดตาม ตรงๆเลยนะครับคือ วิชาชีพ เรานะครับ หรือแม้กระทั่งสถานะเราที่เราเป็นลูกหรือเราเป็นลูกน้องนะครับสิ่งที่เราควรจะทำจริงๆแล้วเนี่ยครับ เราควรสารภาพครับ เหมือนที่ผมอธิบายทฤษฎีไว้ตั้งแต่แรกครับ การที่คุณเลือกที่จะเสี่ยงว่า ถ้าเราไม่สารภาพครับ โอกาสเสียคุณสูงกว่าครับมันอาจจะไม่ใช่การติดคุกเหมือนในทฤษฎีที่ว่าไว้แต่ลองนึกดูนะครับถ้าวันนี้ คุณเป็นบริษัทที่เข้าไปประมูลแล้วคุณพยายามฮั้วกัน คุณไม่สารภาพแล้วมันมีคนสารภาพแทนคุณเนี่ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรครับบริษัทคุณจะถูกแบนครับ คุณจะไม่มีสิทธิ์เข้ามาประมูลหรือประกวดราคาในบริษัทนั้นๆได้อีกเลย นะครับ คุณจะเสียผลประโยชน์ไปตลอดชีวิตการทำงานของคุณทันทีครับเพราะพวกเนี้ยเขาไม่ให้โอกาสอยู่แล้วครับ ยิ่งถ้าคุณเข้าไปดีลกับบริษัทใหญ่แค่ไหนก็ตาม ใหญ่มากเท่าไหร่ โอกาสที่คุณจะกลับเข้าไปยากมากเท่านั้นเพราะว่าอะไรครับบริษัทเหล่านั้นเขามีตัวเลือกเยอะครับ เขาสามารถเลือกซัพพลายเออร์เจ้าใหม่ๆเข้าไป ประกวดราคาได้อยู่เรื่อยๆอยู่แล้วครับนะครับดังนั้นแค่ซื่อสัตย์กับมันนะครับ เราก็ต้องสารภาพก็ต้องพูดความจริง ยิ่งถ้าคุณ มีคนมาติดต่อเพื่อการ หัวประมูลแบบนี้ครับ สิ่งที่คุณควรทำเลยเนี่ยคุณต้องเดินกลับไปบอก บริษัท นั้นๆด้วยตัวเองเลยครับว่ากำลังจะเกิดสิ่งนี้ขึ้นนะครับ แต่คุณได้เครดิตแล้วนะ เฮ้ยแล้วไอ้ฝั่งนั้นที่มันเดินเข้ามาหัวมันจะมายิงเราเราเดี๋ยวก่อนคุณนี่มันธุรกิจนะครับสิ่งที่เขากำลังจะทำอยู่นั้นนะผิดนะครับ เขาไม่ควรมีที่ยืนอยู่ในสังคมอยู่แล้วนะครับกับธุรกิจการทำธุรกิจแบบนี้นะครับมันไม่ถูกต้องนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าการจัดประกวดราคาประมูลจัดจ้างเนี่ยมันคือเราเนี่ยต้องการเจ้าที่สามารถทำงานให้เราได้จริงๆโดยที่ อยู่ภายใต้ราคาที่คุณ ไหวอ่ะใช้คำง่ายๆเลยว่าไหวอ่ะถูกป่ะถ้าคุณไม่ไหวอย่าทำแค่นั้นเองนะครับเพราะว่าอะไรสิ่งที่บริษัทไม่อยากได้คือไอ้เจ้าที่มันหัวมาได้เนี่ยครับ มันก็จะไม่ทำงานตามสเปคหรอกเพราะสุดท้ายมันจะเป็นราคาที่แย่มากถูกไหมฮะ คุณเพราะว่าเขาก็จะต้องเอากำไรบางส่วนไปแบ่งพวกคุณไง ใช่ป่ะบริษัทก็เสียประโยชน์นะสเปคที่ได้ก็ไม่ตรงไม่มีใครอยากได้หรอกครับนะครับคนที่ได้ประโยชน์มีแค่เขาคนเดียวถูกป่ะพวกคุณนะได้แค่เศษเงิน นึกออกใช่ไหมฮะ หรือถ้าวันนี้เราเป็นลูกน้องนะครับ เหมือนกันเลยครับ ทำผิดก็สารภาพครับและอย่างที่บอกคือเดินไปบอกนายตัวเองก่อนเลยว่าเนี่ยความผิดฉัน เพราะว่าอะไรสิ่งที่คุณจะได้คือคุณ จะได้ ลดโทษทันทีเลยครับ จากคาดโทษคุณจะต้องโดน ตักเตือนหรืออะไรก็แล้วแต่บางที นายอาจจะแค่ ตักเตือนด้วยวาจาแล้วปล่อยตัวครับ เขาไม่ทำอะไรเราหรอกครับเพราะว่าเงินที่มันสูญเสียไปเนี่ยมันก็เป็นแค่ บทเรียนของพวกคุณมันเป็นเงินบริษัทที่สุดท้ายวันหนึ่งเนี่ยท่านนายเขาคิดวิธีออกหัวหน้าเราคิดวิธีออกหรือแม้แต่ตัวคุณคิดวิธีออกว่า เดี๋ยวเราไปเอากำไรจากโปรเจกต์อื่นกลับมาก็ได้ นะฮะแล้วความผิดพลาดนี้เราก็แค่บอกตัวเราเองว่าเราจะไม่ทำมันอีกนะครับ เรื่องมันก็จบครับคุณก็จะไม่โดนทฤษฎีนี้กระโดดเข้ามาเล่นงานคุณเหมือนกันนะครับ แล้วสำหรับผมเนี่ยผมมองทฤษฎีนี้ว่ามันเป็นทฤษฎีที่คุณต้องทำความผิดก่อนนะครับ คุณต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่เขาต้องมีเหตุผลที่จะต้องนำมาใช้กับคุณนะครับเพราะว่าชื่อมันก็บอกอยู่แล้วครับมันคือ The Prisoner's Dilemma ครับ Prisoners มันก็คือผู้ต้องหาผู้ต้องขังอะไรเงี้ยถูกไหมฮะดังนั้นผมว่าเอาจริงๆเนี่ยวิธีการที่คุณจะต้องหลีกเลี่ยงนะครับไม่ให้ตัวคุณนะ โดนทฤษฎีนี้เล่นงานนะครับหรือมีใครจะมาใช้ทฤษฎีนี้กับคุณนะครับ คุณก็แค่เป็นคนที่ ไม่ทำความผิดนะครับ คุณก็จะรอดจากทฤษฎีนี้ไปโดยปริยายนะครับ แล้วถ้าวันหนึ่งที่คุณตกอยู่ในสถานการณ์นะครับ สิ่งที่คุณต้องแก้ไขให้เร็วที่สุดคือคุณต้องพาตัวเองออกจากทฤษฎีนี้ให้ได้ด้วยการเป็นคนถูกไงฮะ ทำสิ่งที่ถูกต้องเท่านั้นเองแล้วคุณก็จะรอดจากทฤษฎีนี้ได้นะครับ ผมฝากไว้เท่านี้นะครับสำหรับ อี พี นี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับ สวัสดีครับ